สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ VRU Channel นะคะ แน่นอนค่ะ เป็นรายการที่จะพาทุกท่านลัดเลาะไปรอบมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะพาทุกท่านไปดูสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เลยก็ว่าได้ ว่าแต่ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไหนหนังสือมากมายเต็มไปหมดเลย ต้องหาผู้รู้พาไปหาคำตอบกันแล้วล่ะค่ะ ไปเลยค่ะ มีใครมาให้ความรู้ไหมคะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออัชราพรเอี่ยมสถานนะคะ เป็นบรรณารักษ์ประจำอยู่ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าพี่
วัน ห้องสมุดค่ะ
ห้องสมุด แล้วก็นี่ก็คือเรียกง่ายๆก็พี่เอนะคะห้องสมุดหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบจำชื่อเต็ม
ใช่ ใช่ ค่ะ
บางคนไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คืออะไร เรียกตามควีนสั้นๆ ห้องสมุดนะคะ น้องๆนักศึกษาที่จะเข้าใหม่น้องปีหนึ่งหรือว่าคนที่สนใจอยากจะเข้ามาอ่านหนังสือในสถานที่แห่งนี้ในห้องสมุดแห่งนี้สามารถเข้ามาได้ไหมคะพี่เอ
อ๋อสำหรับผู้ใช้บริการนะคะทั้งที่เป็นนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ใช้บริการโดยทั่วไปที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยสามารถเข้าใช้บริการห้องสมุดของเราได้นะคะ
ค่ะ อา
โดยห้องสมุดของเราเนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่8โมงเช้า
ค่ะ
จนถึง4โมงครึ่งนะคะ
ตั้งแต่8 โมงเช้านะคะถึง 4โมงเย็นนั่นเองนะคะ
8 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่ง ใช่ค่ะส่วนเวลาทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามเวลาราชการแล้วก็
อืมค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
นอกเวลาราชการก็คือเสาร์อาทิตย์เราจะหยุดก็ต่อเมื่อมหาวิทยาลัยประกาศหยุดหรือเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเปิดทุกวันนั่นแหละค่ะยกเว้นวันหยุดตามมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ห้องสมุดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจอีกอยากจะให้พี่เอพาควีนพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ อ๋อค่ะก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะคะพี่ก็ขอแนะนำในส่วนที่เรากำลังอยู่นี้ก่อนนะคะในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Inspiration Lab นะคะ Inspiration Lab ของเราแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของหนังสืออ้างอิงซึ่งในมุมนี้นะคะเราจะให้ผู้ใช้บริการเนี่ยทำการศึกษาค้นคว้าภายในห้อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้องนี้เสียงจะค่อนข้างเงียบงดใช้เสียงนิดนึงนะคะส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่มีให้บริการอยู่ในโซนนี้เหมือนกันก็คือในส่วนของเครื่องบริการ
อ๋อ ค่ะ
คอมพิวเตอร์
อ๋อมีคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
นะคะใช่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะในส่วนพื้นที่ให้บริการของเราในแต่ละพื้นที่เราจะมีเจ้าหน้าที่
ไปเลยค่ะ ค่ะ
คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปในแต่ละพื้นที่ก็จะมีเราจะพบกับเจ้าหน้าที่
อ๋อ ต้องแบบย่องๆเงียบๆไหมคะ
อ๋อตรงนี้ไม่ต้องค่ะณตอนนี้ยังไม่ต้องนะคะ
อ๋อไม่ต้อง <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูพื้นที่อื่นๆ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
กันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เอาละค่ะพี่เอตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนคะส่วนไหน
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ในส่วนของ iLab ที่เป็นส่วนของบริการคอมพิวเตอร์นะคะก็อยู่ติดกันกับส่วนของเมื่อกี้นี้ที่เราได้ชมกันครั้งแรกเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในนะคะว่าในส่วนนี้เรามีบริการอะไรบ้างนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ ออกจากห้องนู้นเรามาเข้าห้องนี้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ค่ะในส่วนของห้องนี้นะคะก็คือห้องบริการคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
ค่ะ อืม
ห้องนี้เราให้บริการอะไรบ้างห้องนี้นะคะนอกจากว่าเราจะให้นักศึกษาเข้ามาใช้เครื่องที่เราจัดให้บริการภายในห้องนี้แล้วนะคะก็จะมีในส่วนของสนับสนุนการเรียนการสอนของออนไลน์ของอาจารย์แล้วก็อีกส่วนนึงคือในห้องนี้เราใช้เป็นห้องสำหรับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ให้บริการการสืบค้นข้อมูลการอบรมการสืบค้นข้อมูลของนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใหม่หรือนักศึกษาเก่าซึ่ง
อื ม ค่ะ ค่ะ
ขอสำนักวิทยาบริการหรือห้องสมุดเนี่ยมีคอร์สอบรมสำหรับผู้ใช้บริการในระดับต่างๆนะคะอันนี้
อืมค่ะ
สำหรับนักศึกษาที่สนใจก็สามารถติดต่อขอใช้บริการที่สำนักวิทยาบริการได้นะคะ
ค่ะ
อาจจะมาเป็น เดี่ยวหรือว่ามาเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ
เดี่ยวก็ได้ ค่ะ
เรามีวันเวลาให้นักศึกษาเนี่ยจองเพื่อ
อืม
นักศึกษาบางท่านสะดวกในเวลาที่ไม่ตรงกัน
ค่ะก็คือต้องติดต่อล่วงหน้ามาก่อนใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ใช่
พี่แอร์คะควีนสอบถามนิดนึงสำหรับคอมพิวเตอร์ที่รองรับการใช้งานในห้องเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มีจำนวนประมาณกี่เครื่อง
ในเครื่องนี้ในห้องนี้นะคะมีจำนวนเครื่องอยู่ประมาณ
ค่ะ
40 เครื่อง
40 เครื่อง
แต่ใน 40 เครื่องเนี่ยมันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งประมาณ 10 เครื่องนะคะที่มีในส่วนของโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
Adobe License นะคะนักศึกษาสามารถเข้าใช้บริการได้
อืม อ๋อ ค่ะก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลห้องได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลให้คำแนะนำสำหรับนักศึกษาอยู่เป็นประจำตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเข้าใช้บริการได้ไม่มีเงื่อนไขนะคะเพียงแต่ว่าการเข้ามาใช้ในห้องนี้
อา ค่ะ ค่ะ อืม
ขออนุญาตเรื่องของของเหลวนิดนึง
อืมน้ำเนิ้มอย่าพกมา
เช่นน้ำใช่ค่ะในส่วนของห้องนี้นะคะ
ค่ะ อาบางคนมีคำถาม
ค่ะ
ของเหลวห้ามถ้าเป็นขนมขบเคี้ยวได้ไหม
ใช่ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นของขบเคี้ยวเนี่ยก็ขอบายไปเพราะว่าถ้าเกิดขนมขบเคี้ยวมาน้ำก็จะต้องตามมา
ค่ะ อ๋อใช่เนาะแห้งคอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อะไรประมาณนั้นคือพูดง่ายๆเลยเอาหงอาหารเนี่ยก็
ขอในส่วนบริเวณนี้นะคะ
ขอ บริเวณนี้หรือว่า
บริเวณนี้ขอไว้
ใช่จะได้แบบความสะอาดสะเอิดด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปหกใส่อุปกรณ์ก็จะได้รับความเสียหาย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากคอมพิวเตอร์ในห้องนี้แล้วเนี่ยเรายังมีบริการอื่นๆอีกไหมคะพี่เอ
ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหลักๆอยู่เท่านี้แต่ในส่วนพื้นที่อื่นๆเราก็จัดให้บริการเอาไว้ที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปชม
ค่ะ ค่ะ อืม อยากไปชมค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไป
อ๋อไปค่ะ
ค่ะ
ว้าวพี่เอคะตอนนี้เรายืนอยู่ส่วนไหนของห้องสมุดคะรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นอาณาจักรอะกว้างมาก
อ๋อในส่วนของโซนนี้นะคะเป็นส่วนที่เราปรับปรุงขึ้นมาใหม่
ค่ะ อา
จากเดิมนะคะเราจะเห็นว่ามีแต่ชั้นหนังสือภายในชั้นนี้นะคะหลังจากการปรับปรุงขึ้นมาเนี่ยเราเรียกโซนนี้ว่า
ค่ะ
learning space
Learning Space
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้นักศึกษาเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ทำการศึกษาค้นคว้าตามอัธยาศัย
อืม ค่ะ
จะ สามารถส่งเสียง ดังได้มากกว่าห้องที่เราไป
เรียกได้ว่า
ในห้องแรก
รีแลกซ์เต็มที่เลย
ใช่รีแลกซ์ได้เต็มที่
ค่ะ
สามารถ นั่ง
อา
หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าและ
นั่งนอน
อาจจะนอนอ่านหนังสือ
<laughs> นั่งด้วยนอนด้วย
ใช่ใช่อาจจะนอนอ่านหนังสือในส่วนนี้เราก็จะให้น้องๆเนี่ยได้รีแลกซ์มากขึ้น
ได้หมดเลย อา ค่ะ
และอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นส่วนที่น้องๆเนี่ยมาพักผ่อนในห้องนี้ด้วยนะคะก็
อืมค่ะ
สามารถใช้ Wi-Fi ใช้อินเทอร์เน็ตสำหรับนักศึกษาที่มีอุปกรณ์มานะคะเราก็จะมีจุดให้บริการ
อืม ค่ะ
ต่อพ่วงภายในห้องนี้นะคะ
มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์มีแล็ปท็อปอะไรเงี้ยมาเสียบปุ๊บปั๊บปั๊บ
ใช่ ได้หมดได้หมดค่ะ ใช่
Wi-Fi ก็แรงอา
ใช่มีจุดสำหรับเชื่อมต่อเนี่ยค่อนข้างหลายจุดนะคะสามารถศึกษาค้นคว้าคนเดียวก็ได้ก็จะเป็นโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ อาเป็นโต๊ะแยกอย่างงี้
ศึกษาเดี่ยว นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาหลายๆคนก็สามารถนั่งที่เก้าอี้บาร์
อา
ซึ่งในแต่ละจุดก็จะมีจุดเชื่อมต่อได้ทุกจุดค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่ามีแบบหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะ
จะเป็นโต๊ะเป็นเบาะเป็นคล้ายๆแบบเป็นบ่อเป็นอะไรก็มีอะเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ นอกจากว่า มาค้นคว้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แล้วนะคะในส่วนนี้จะเชื่อมต่อกับ
ค่ะ ค่ะ
ชั้นที่ใช้จัดเก็บหนังสือ
อื
ถ้าน้องๆอยากไปหาหนังสือมาใช้ในการศึกษาค้นคว้าก็สามารถ
ม ค่ะ
ไปยังชั้นที่จัดเก็บหนังสือได้เลยหรือส่วนหนึ่งเนี่ยก็
อื ม
จัดอยู่ในห้องนี้อยู่แล้ว
เราก็จะเห็นว่าเป็นด้านข้างก็จะมีแบบเป็นบล็อกสำหรับเป็น shelf สำหรับเก็บหนังสืออยู่แล้วในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าหนังสือที่หลากหลายขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ในส่วนหนึ่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็หยิบสามารถหยิบสามารถยืมมานั่งอ่านบริเวณนี้ห้องนี้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อามีกฎกติกาไหมคะสำหรับการใช้งานในห้องนี้
อันนี้ไม่มีนะคะก็คือนักศึกษาหรือผู้ใช้บริการทั่วไปสามารถขึ้นมาใช้บริการได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ก็นิดหนึ่งนะไม่ใช่แบบตะโกนแบบเสียงดังเหินฟ้าโอ้นี่ก็โบราณมากเลยนะ
ก็ไม่ถึงกับ ก็ไม่ถึงกับ ร้องคาราโอเกะกันนะจุดนี้อาจจะพูดคุยเสียงดังกันได้
อาพูดคุยกันได้แต่ก็แบบมีมารยาทในการใช้งานนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อาคราวนี้เราจะไปส่วนไหนของห้องสมุดของวไลยอลงกรณ์กันต่อ
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเป็นส่วนที่ผู้ใช้หรือนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
สามารถ ใช้บริการได้ด้วยตนเองนะคะเรา
เป็นยังไง
จะไปที่ห้อง 84 ปีบรรณาภิรมย์ในส่วนนี้
อืม
นักศึกษาสามารถทำกิจกรรมในการยืมคืนหนังสือได้ด้วยตนเองในห้องนี้
อุ๊ยยืมคืนเองได้เป็นยังไงปกติเราจะต้องแบบผ่านบรรณารักษ์ผ่านพี่
นะคะ ใช่ใช่ ใช่
เจ้าหน้าที่ติ๊กติ๊กติ๊ก
ใช่ที่อยู่ในเคาน์เตอร์บริการอันนี้จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะสำหรับผู้ใช้บริการที่อยากจะ ทำกิจกรรมในการยืมคืนด้วยตนเองนะคะ
อย่าเพิ่งบอกพี่เอเดี๋ยวพาไปชมกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปนะคะ
ค่ะไปเลยไป พี่เอตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าของห้องสมุด
อา
ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องสมุดนะคะในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีจุดให้บริการ2จุดด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะจุดแรกเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในเราขอแนะนำจุดบริการภายนอกของเราก่อน
อา
เนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด
ค่ะโควิด
นะคะการให้บริการของเราก็จะปรับเปลี่ยนการให้บริการโดยให้ผู้ใช้บริการเนี่ยติดต่อเข้ามายังสำนักวิทยาบริการนะคะอาจจะโทรศัพท์เข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะกรอกแบบฟอร์มออนไลน์เข้ามานะคะว่าต้องการหนังสือชื่อนี้ชื่อนี้แล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะไปหยิบหนังสือ
อา ค่ะ
ดำเนินกระบวนการ ให้ยืมนะคะแล้วก็นำหนังสือออกมาให้ผู้ใช้บริการโดยผู้ใช้บริการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปด้านในของห้องสมุด
อา ไม่ต้อง walk in เข้าไป
ใช่ไม่ต้องลงจากรถก็ได้ค่ะก็คือว่า
ไม่ต้องลงจากรถ
สามารถเข้ามาเทียบจุดให้บริการของเราทางด้านหน้านี้ได้เลยเป็น
เป็น drive thru
drive thru ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ว้าว
สำหรับผู้ใช้บริการที่สะดวก
ค่ะ
ในการ
หยิบยื่น
ยืมคืนหนังสือใช่ค่ะ
แค่โทรมาเบอร์เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะหรือว่าเข้าไปกรอกแบบฟอร์มในเว็บไซต์
โทรมา ใช่ค่ะ ในเว็บไซต์ของห้องสมุด
เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะหรือใครเป็นเพื่อนอยู่ทาง Facebook ก็สามารถ inbox เข้ามาทาง Facebook ก็ได้เรามีเจ้าหน้าที่
โอ้โฮหลายช่องทาง
ที่คอยดูแล้วก็ให้บริการอยู่นะคะ
ค่ะ อาต้องการยืมหนังสือเล่มนี้ blah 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 จากเราชื่อนี้ตื๊ดๆๆๆคือเราต้องมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราต้องเป็นสมาชิกของห้องสมุดนะคะ
อ๋อต้องเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็แจ้งความจำนงไปต้องการยืมหนังสือเล่มนี้กี่เล่มนั้นกี่เล่มนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็บอกไปทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเอามาให้บริการถึงรถเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมมาก
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าผู้ใช้ท่านใดอยากจะลงไปเลือกหนังสือเองณจุดตรงนี้นะคะเราก็มี
ค่ะ
พื้นที่ให้บริการพื้นที่หนึ่งที่ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถเข้าไปดูก่อน
อืม ค่ะ อะ
เป็นแนวหรือเป็นไกด์นะคะว่ามีเนื้อหาหนังสือประเภทไหนบ้างเดี๋ยวพี่จะพาไปชมอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะคะใกล้ๆกัน
ค่ะ ค่ะ อา อุ๊ยอยู่ใกล้แค่นี้ขับรถก็ได้ลงไปดูไปเลือกก่อนก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่
สะดวกสบายจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าในนี้มีหนังสืออะไรให้เราได้เลือก
ไปค่ะ ไป ไปเลยดีกว่าค่ะใจร้อนแล้วอยากจะเห็นค่ะ
ได้ยืมกันบ้าง ไปเลยค่ะ
โอ๊ยแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เลื่อนปิดเราต้องวัดอุณหภูมิก่อนไหมคะพี่เอ
ต้องค่ะ
อ๋อต้องนะคะ
ณ ช่วงเวลานี้เรากำหนดให้ผู้ใช้บริการต้องวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
ปกติ อาค่ะพี่เอคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง 84 ปีบรรณาภิรมย์นะคะ
84 ปีบรรณาภิรมย์เป็นห้องเป็นชื่อห้องของห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นชื่อห้อง เป็นชื่อห้องส่วนนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ภายในนี้นะคะจะจัดให้บริการหนังสือใหม่ที่จัดหา
อืม
มาในแต่ละปีนะคะ
ค่ะ
เอามาไว้ที่นี่ก่อน
คือหนังสือใหม่จะมา drop ไว้ที่นี่ก่อน
ใช่ จะมา drop ไว้ที่นี่ก่อน
ค่ะ
แล้วในส่วนของการบริการยืมคืนเนี่ย หนังสือที่อยู่ในห้องนี้นะคะ เราให้บริการโดยระบบ RFID
ระบบอะไรนะคะ
นะคะ RFID ค่ะ
RFID เป็นระบบอะไรเกี่ยวกับยังไงคะ
ใช่ อันนี้ เป็น ระบบที่เอามาช่วยในการให้บริการนะคะใช่
อืม ในการให้บริการในการสืบค้นอะไรประมาณเนี้ยเหรอคะ
ใช่เดิมเนี่ย การยืมหนังสือของเราเนี่ยจะยิงผ่านรหัสบาร์โค้ด
อ๋อยิงบาร์โคด
นะคะ เราเอา RFID เข้ามาเนี่ยเพื่อสนับสนุนการให้บริการ
ค่ะ
ยืมคืนด้วยตัวเอง
เราสามารถทำได้เองเลย
สำหรับนักศึกษา ใช่ค่ะ นักศึกษาหรือผู้ใช้บริการที่เป็นสมาชิกห้องสมุด
ค่ะ
สามารถทำกิจกรรมอันนี้ได้ด้วยตนเอง
อื
นะคะ
ม
บางทีเนี่ย ผู้ใช้บริการ จะมาคืนหนังสือแต่ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันที่มหาลัยหยุดหรือห้องสมุดเนี่ยปิดทำการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ผู้ใช้บริการเนี่ยก็สามารถที่จะคืนหนังสือได้ด้วยตนเอง
แม้ว่าเป็นวันหยุดแต่มาแล้วไม่อยากเสียเที่ยวคืนเองก็ได้
ใช่ ใช่ คืนเองก็ได้
เออ
นะคะ
ยังดี
ในห้องนี้ก็จะมีหนังสือเหมือนกับที่อยู่ที่ด้านบน
ๆค่ะ
เหมือนย่อขนาดห้องสมุดลงมาให้เรารู้ว่าหนังสือเนี่ยมีเนื้อหาอะไรอะไรบ้างสามารถหยิบตัวเล่มไปยืมที่เคาน์เตอร์บริการผ่านเจ้าหน้าที่ก็ได้
อา ค่ะ
หรือยืมที่เครื่องบริการยืมคืนโดยอัตโนมัติก็ได้ค่ะ
ค่ะ อื ม เป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เรามาจาก
ใช่
Drive Thru ก็สามารถมาแจ้งเจตจำนงตรงนี้ก็ได้ว่าเราอยากจะซื้อหนังอยากจะยืมหนังสือประเภทไหนเรื่องอะไรเล่มไหนได้ที่ห้องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ได้เหมือนกัน ได้ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกให้
เจ้าหน้าที่คอย ใช่ค่ะ
ครบวงจรจริงๆค่ะห้องสมุดแห่งนี้เราจะไปดูตรงส่วนไหนกันต่อคะพี่เอ
อันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของห้องสมุดนะคะ
ค่ะ
นอกจากพื้นที่ของห้องสมุดแล้วเราก็จะมีพื้นที่อื่นที่เราไปจัดให้บริการสำหรับผู้ใช้เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
ก่อนที่เราจะ move ไปอีกสถานที่หนึ่งได้ข่าวแว่วๆมาว่าห้องสมุดของเราเนี่ยก็ได้รางวัลหรือว่าผ่านเกณฑ์การประเมินอะไรมานะคะ
อ๋อ ทางห้องสมุดนะคะเข้ารับการตรวจประเมินในเรื่องของห้องสมุดสีเขียว
ค่ะ ห้องสมุดสีเขียว
ค่ะ Green Library แล้วก็ Green Office สำนักงานสีเขียว
อ๋อ
นะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่การตรวจประเมินในรอบ2 ในอีกไม่นานนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ในส่วนของทั้งสอง กิจกรรมนี้จะเป็นส่วนของเรื่องการประหยัดพลังงานการประหยัดทรัพยากรนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทางห้องสมุดเนี่ยก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวใน ระยะเวลาอันใกล้เราก็จะเข้าสู่การประเมินในรอบที่2ต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่า
เป้าหมายของห้องสมุด
ดีมากๆค่ะ
เองก็คือ เป็นสำนักงานสีเขียวในระดับโกลตอนนี้เราอยู่ระดับเงิน
ค่ะ
ระดับ silver
อืม เขาจะแบ่งเป็น level ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็พูดว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับกลางแล้ว
ใช่
เรากำลังจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ในส่วนของห้องสมุดเองเนี่ยพูดได้ว่าเป็นหน่วยงานแรกๆของมหาวิทยาลัยที่เข้าสู่กระบวนการของGreen
ค่ะ
Office แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ เป็นความพยายามของทางห้องสมุดของคณะผู้บริหารแล้วก็บุคลากรของห้องสมุดที่ร่วมมือกันเพื่อให้
อืม ค่ะ
ห้องสมุดของเราเนี่ยผ่านเกณฑ์ตรวจประเมินตรงนี้ไปได้
ก็เป็นอีกหนึ่งศักยภาพ
ใช่
นะคะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกสถานที่หนึ่งที่บอกกันเมื่อสักครู่นี้รวมถึงแนะนำในเรื่องของการระบบยืมคืนด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ณจุดนั้นก็สามารถยืมคืนได้ตนเองได้ค่ะ
อยากจะไปดูแล้วความไฮเทคค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอ
โอ้ยทันสมัยมากเลยอะค่ะพี่เอเราจะต้องมีบัตรใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะผู้
ซึ่งบัตรที่ใช้เป็นบัตรอะไรเอ่ย
ตอนนี้เราใช้เป็นบัตรประจำตัวนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับนักศึกษาที่มาใหม่เนี่ยต้องติดต่อเคาน์เตอร์บริการเพื่อลงทะเบียน นะคะอันดับแรก
เอาละยังไม่รู้เลยว่าที่แห่งนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรที่เป็นทางการ
อ๋อที่เป็นทางการนะคะตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
Co-learning Space ค่ะ
Co-learning Space
ทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในส่วนต่างๆหรือแนะนำการใช้บริการภายในห้องนี้
ค่ะ
พี่ก็จะขอแนะนำเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการอยู่ที่นี่นะคะเรามีเจ้าหน้าที่จากห้องสมุดมาให้บริการอยู่ที่นี่เหมือน
อ๋ อ สวัสดีค่ะ แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จุดให้บริการนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของห้องสมุด2ท่านมาคอยให้บริการในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวพี่ขอแนะนำ
ค่ะ อา ค่ะ
น้องๆทั้งสองคนก่อนนะคะ
ค่ะ
ท่านแรกเนี่ยนะคะก็คือ น้องนรินทร์นะคะนรินทร์หนูเอกเป็นบรรณารักษ์จากห้องสมุดใหญ่เหมือนกันนะคะมาให้บริการอยู่ที่นี่ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือ
ค่ะพี่นรินทร์ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เออภิชาติหันชโดนะคะน้องคนนี้จะคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้บริการคอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายต่างๆนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เราก็ส่งมาให้บริการที่นี่ประจำทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวในส่วนของการอธิบายหรือแนะนำการใช้บริการภายในห้องนี้ว่ามีอะไรบ้างใช้บริการอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนแนะนำ
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะยินดี
นะคะ
พี่เอคะสำหรับเจ้าประตูนี้เจ้าเครื่องเปิดประตูนี้เปิดปิดเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเราถึงจะสามารถเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกบริเวณนี้ได้
ครับ ครับ อันดับแรกนะครับถ้าเป็นนักศึกษา ให้ใช้บัตรนักศึกษามาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะเป็นบัตรนักศึกษานะคะ
ใช่แต่ถ้าเป็นอาจารย์บุคลากรให้มาติดต่อเจ้าหน้าที่เราจะทำเป็น QR code ให้แบบนี้นะครับเราก็จะใช้
ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์บุคลากร
ครับ
ก็คือ walk in เข้ามาแล้วมาติดต่อว่าเราต้องการจะใช้
ใช่ ต่อ
บริการห้องนี้ก็จะมี QR code ให้
ครับเราจะสร้าง QR code ให้
อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นคนทั่วไป ที่สนใจอยากจะเข้ามาดูเข้ามาชมหรือเข้ามาใช้บริการในสถานที่แห่งนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็ใช้บัตรประชาชนมาสมัครสมาชิก
ก็ อ๋อเป็นบัตรประชาชนมาสมัคร
เราก็จะสร้าง QR code ให้
อ๋อก็จะเป็น QR code เหมือนกันนะคะเวลาจะเข้ามาใช้บริการหรือว่าเดินผ่านประตูก็โทรศัพท์แตะปุ๊บใช่ไหมคะก็จะเปิดได้เลย
ครับ ใช่ ครับลองดูกันไหมครับ
อ้าวลองดูดีกว่า
ลองดูนะครับอันนี้จะเป็น
บัตรเมื่อกี้เราลองแล้วคราวนี้เรา จะลอง QR
QR code นะครับเราก็สแกนครับประตูก็จะเปิดออก
เจ๋งมากไฮมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยอะอย่างนี้ต้องทดลองแล้วล่ะค่ะคราวนี้เรารู้ละว่าการใช้หรือว่าการเข้ามาในเนี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะอันนี้เป็นด่านแรกเพราะถ้าผ่านประตูไม่ได้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ด่านต่อไปถ้าอยากจะยืมคืนหนังสือด้วยตัวเอง
ครับ
เราต้องทำยังไง
เรามีเครื่องบริการยืมคืนหนังสืออัตโนมัติไว้ให้บริการครับเดี๋ยวเราลองไปดูไปทดสอบใช้กันได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ อุ้ยหนักมากเลยนะคะนี่ยืมไปเยอะเลยค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> พี่เออยากจะคืนบัตรก็ไม่ได้เอามาลืมค่ะคืนยังไงอ่ะ
ครับเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องยืมคืนหนังสืออัตโนมัติซึ่งใช้ได้2ระบบแบบเป็นบัตรนักศึกษาก็ได้หรือเป็น QR code ก็ได้
ค่ะ ใช้บัตรก็ได้ หรือ QR code ที่เรามีในมือถือก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วต้องทำยังไงคะกระบวนการ
อันดับแรกนะครับเราเอาหนังสือที่เรา
เอาใส่ไปในอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เอาวางนะคะ
เอาวางได้เลยครับ <laughs> ที่เราจะยืมคืนเราวางได้เลยแล้วก็สแกนเป็นบัตรนักศึกษาหรือ
ค่ะ
QR code ได้เดี๋ยวเราลองดูกัน
ลองเลยค่ะ
ใช้เป็น QR code นะครับ
ค่ะเป็น QR code
นี่นะครับ ครับ
ตึ๊ด
สแกน2ครั้งนะครับ
ต้อง2ครั้งนะคะ
เพื่อใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งก็กด ตกลง
แล้วกดตกลงพอได้ปุ๊บเราก็ทำการ
ครับ เครื่อง ก็จะทำการอ่านข้อมูลแท็บ RFID นะครับจากหนังสือ
ค่ะ เราไม่ต้องวางทีละเล่มใช่ไหมคะคือเราสามารถวางทั้งหมดได้เลยเครื่องเขาสามารถอ่านพร้อมแบบพรึบทีเดียวได้เลย
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ทีละหลายๆเล่มครับ
โอ้เจ๋งมากค่ะ
ครับ
แล้วพอเครื่องอ่านอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็คือถือว่าเราคืนเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วเราก็ ระบบก็จะปริ้นสลิปมาให้เราเก็บสลิปไว้เป็นหลักฐาน
หลักเป็นหลักฐานว่าเนี่ยฉันคืนจริงๆแล้วนะอ๋อ
ครับ
หายมากๆเลยค่ะยืมก็ได้คืนก็ได้ที่ตู้นี้เครื่องนี้นั่นเอง
ครับ คืนก็ได้ครับ ครับ เหมือนเป็นเครื่องบริการตนเอง
แล้วนอกจากนี้นะคะจะมีส่วนไหนที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับการให้บริการหรือว่าการใช้บริการในสถานที่แห่งนี้อีกไหมคะ
ครับ มีครับห้องนี้ ก็มีบริการหลายๆอย่างเดี๋ยวจะมีน้องอีกคนหนึ่งคนนี้ให้คำแนะนำนะครับ
เราจะไปหาพี่อีกคนนึงที่จะแนะนำในเรื่องของการใช้บริการในส่วนอื่นๆของห้องนี้นะคะไปกันเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอนะคะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
เอาล่ะแล้วตอนนี้นะคะควีนก็อยู่กับพี่เก๋แล้วพี่เก๋จะแนะนำนะคะว่าในห้องแห่งนี้เราจะมีบริการอื่นๆบริการอะไรบ้างคะพี่เก๋
ก็จากที่เรา เดินเข้ามาเนาะเราก็จะเห็นว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเนาะก็จะมีหนึ่งมีปลั๊กไฟให้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ทุกโต๊ะจะมีปลั๊กไฟให้เนาะมีที่นั่งอ่านเฉพาะบุคคล
ส่วนตัว
ใช่
อา
แล้วก็มีที่นั่งอ่านแบบกลุ่มนะคะสี่คนแล้วก็มีเก้าอี้บาร์
ค่ะ อา
ที่ใครชอบแบบนั่งแบบเก้าอี้ขายาวๆหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมค่ะ
มีเก้าอี้บาร์แบบนั่งสองคนแล้วก็เก้าอี้บาร์แบบห้องประชุมนะคะ
อืมคือมีในทุกรูปแบบเลยนอกจากเนี้ยนะคะควีนสังเกตว่าจะมีแบบเป็นมุมเป็นห้องห้องแยกเป็นส่วนตัวห้องเล็กๆอันนั้นเป็นห้องอะไรคะ
เป็นห้องประชุมค่ะ
เป็นห้องประชุมเป็นห้องมีตติงนั่นเองก็สามารถมาใช้บริการได้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีโทรทัศน์มีจอโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีหนังสือ
ให้ยืม
ใช่แต่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับอาหาร
อืม อ
เพื่อสนับสืนุนเปิดคอร์สอบรมของมหาลัยเปิดคอร์สธุรกิจให้กับ
ม
ผู้ที่สนใจมาอบรมนะคะก็จะมีพวกอาหารไทยเบเกอรี่
อื ม
แล้วก็กาแฟ
ค่ะ อา
เนี่ยค่ะ
มีอาหารทุกรูปแบบเลยนะคะเพราะว่าติดๆกันกับห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่เขาเรียกว่าใช้ฝึกการเรียนการสอนฝึกอาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารเบเกอรีต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครบครันเลยทีเดียวที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
อะแล้วถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะมาใช้บริการภายในห้องแห่งนี้ต้องติดต่ออย่างไรบ้างเบื้องต้นคะ
อย่างแรกนะคะเข้ามาเพื่อความสะดวกของ
ค่ะ
ผู้ใช้บริการนะคะก็มาติดต่อทำ
ค่ะ
บัตร
ต้องทำบัตรก่อนอันดับแรก
ค่ะ เพื่อจะได้QR code สำหรับคน
อืมเหมือนกับแบบต้องเป็นสมาชิกก่อนอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะแล้วยังไงต่อคะ
แล้วเวลาเข้าออกมันจะสะดวกมาถึงก็สแกนได้ด้วยตัวเองแล้วก็เข้ามาอ่านได้เลย
อา ค่ะ
มานั่งทำงาน
ค่ะ
มานั่งทำผลงานวิชาการหรือว่ามานั่งพูดคุยเรื่องการเรียน
อื
หรือว่ามานั่งรอ
ม
ผู้ปกครองมานั่งรอลูกหลานได้จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องประชุมก็สามารถทำในแบบเดียวกันได้เลย ก็มาจองมาอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ไหม
ค่ะต้องจองก่อนค่ะห้องประชุม
ต้องล่วงหน้ากี่วันยังไงคะ
ก็ตอนเช้ามาจองได้เลยค่ะเพราะว่าไม่รับล่วงหน้าเพราะว่าคน
อืม
สนใจมาใช้บริการเยอะก็เลยเขาก็คือเปิดมาช่วงเช้าก็สามารถเดินเข้ามาจองได้เลย
อืม ค่ะอ๋อก็ต้องแย่งชิงกันนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
คือด้วยความที่แบบ ไฮด้วยนะคะ แล้วก็ครบครันในเรื่องของ
ค่ะ
การให้บริการหรือว่าการเอื้ออำนวยของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ค่ะ
ใน area เนี้ยในบริเวณพื้นที่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาติดต่อได้เลยก็จะมีพี่เก๋พี่เอนะคะหรือว่ามีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้อำนวยความสะดวกของเราอยู่นะคะที่แห่งนี้เปิดวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างคะ
ค่ะ ปกติก็จะเปิดตั้งแต่ 8.30 น.นะคะ ถึง 16.30 น
ค่ะ ค่ะ
เว้นวันที่มหาลัยประกาศหยุดแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
หยุดตามมหาวิทยาลัยหยุดนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดวันเวลาราชการจำกันง่ายๆ
ค่ะ
สามารถโทรมาติดต่ออะไรสอบถามเบื้องต้นได้ไหมคะ
โทรมาได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะ ขึ้นเบอร์เลย
เบอร์เจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ค่ะ บอกเบอร์เลยค่ะ
084 ค่ะ 388 0529 ค่ะ
ค่ะ ในวันเวลาราชการนอกเหนืออย่างนี้พยายามอย่าโทรนะคะเกรงใจกันหน่อยเอาไม่ใช่
ค่ะ
ก็คือพี่ๆจะได้พักผ่อนนั่นเองเนาะเอาล่ะค่ะ
โทรได้จ้ะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าใช้บริการนะคะ แล้วก็แนะนำว่าในโซนนี้ของยูนิเนี่ยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ย้ำกันอีกครั้ง เราสามารถเปิดให้บริการทั้งนักเรียน นักศึกษา บุคลากร ครูอาจารย์
ได้หมดเลยค่ะ
รวมทั้งประชาชนทั่วไปที่สนใจก็ทำตามกฎกติกาตามที่เราได้สอบถามไว้ให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แจ้งไปเบื้องต้นว่าจะต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกก็ง่ายๆแหละมาสมัครสมาชิกก่อน จะได้
ค่ะ
เข้าออกได้สะดวกสบาย แล้วก็สามารถใช้บริการได้สะดวกสบายนั่นเอง วันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ VRU Channel EP นี้นะคะ ที่พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ รวมถึงสถานที่แห่งนี้ที่แห่งใหม่ที่บริเวณ Uni Learning Center นั่นเอง อยู่ที่บริเวณอาคารเรียนรวมวิทยาศาสตร์นะคะ ทุกท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาติดต่อขอใช้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยืมคืน หนังสือหรือว่าจะเข้ามานั่งอ่านหนังสือเข้ามาใช้บริการของห้องประชุม ก็สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับ EP ต่อไปของ VRU Channel เราจะพาไปลัดเลาะบริเวณไหนของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วเราก็ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ